ไม่ใช่โตจากล่างข้างลงไปทางล่างนะฮะ
อืม
ไม่ใช่ ใช่ แล้วทุกคนจะเถียงว่าอ้าวแล้วปลูกเสร็จแล้วรากขดต่อแล้วจะทำยังไงมันง่ายนิดเดียวครับก็คือถอนนี่ออกมาแล้วก็แซะรากนี้ออกครึ่งหนึ่งแล้วไม้ค้ำค้ำตรงนี้ พออีกครึ่งปี เปลี่ยนดินใหม่ไอ้ตรงที่รากขาดใส่ไตรโคเดอร์มาไปรากก็ไม่เน่าตรงนี้ แล้วก็แซะอีกด้านหนึ่งแค่นั้นเองผมเคยต้นทำต้นมะม่วงต้นนี้เขาขาย
อ่า
ในตะเข่งเนี่ยแต่คุณต้องแซะดิน หมายความว่าเหมือนคุณปลูกไม้กระถางอะคุณไม่เปลี่ยนดินคุณก็จบ
อืม
ไอเนี้ยใส่ไอเนี้ยใส่ไปช่วยทำให้คุณแซะดินได้ง่ายด้วย เนี่ย
วันนี้ปลูกจนกินลูกได้เลยไหมเนี่ย
ได้แน่นอนครับ แต่เพียงแต่ต้องตัดยอด เวลาทุเรียนเราจะตัดยอดที่กี่องศา ดูนะฮะเราจะตัด พอร้อยห้าสิบเซนปุ๊บเราตัด แล้วพวกกิ่งพวกนี้จะเบ่งออก
ครับ
ยอดนี้เราอย่าเอาไว้
เดี๋ยวใส่เสร็จก่อนใช่ครับใส่เสร็จก่อน
ยอดนี้เราอย่าเอาไว้
ครับ
ทุกคนจะคิดว่าโอ้ยจินตนาการเป็นจริงไม่ได้เป็นจริงนะฮะแต่ต้องใช้ดินออกแค่นั้นเอง
เออ
เคล็ดลับมันมีคือดินเนี่ยครับครึ่งหนึ่งเนี่ยของหกเดือนแรกแซะตรงนี้ก่อนสมมติปลูกได้หนึ่งปีหกเดือนแรกแซะตรงนี้ออก ปักหลักตรงนี้ไม่ให้ต้นโยก
ครับ
และอีกหกเดือนหลังแซะอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
แล้วค้ำไม้ตรงนี้
บ่ใส่บ่ใส่
ครับ
ต้นก็ไม่โยกเสร็จแล้วเวลาจะให้มีลูกง่ายมาก
อืม ครับ
ไปเอาแพ็คโกครับสาลัดมะม่วงอะ
อืม
เขากับดินแล้วก็ย่อนใส่ตรงนี้
อืม
แค่นั้นก็ขึ้นแล้วครับ
ใช่ไหม
แค่นั้นก็ออกลูกแล้ว
อ๋อใช้รากสารเหรอครับ
ใช่ครับจะราดสารไม่ราดสารก็ได้
ต้องรอปลูกกี่ปีก่อนถึงจะราดได้ต้องดูสังเกตยังไงว่า
กิ่งไหนเท่านี้โปราดออกแล้วครับ
อ๋อ
แต่เพียงแต่เราแขวนลูกได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับใบนี้ครบสามร้อยใบหรือเปล่า ถ้าไม่ใบตัวนี้คงไม่ครบสามร้อยใบก็อย่าไปราดมัน
อ๋อ อ๋อใบแล้วกิ่งนี่นะ
ใช่
ให้ครบสามร้อยใบเลี้ยงลูกหนึ่งลูกเหรอ
ใช่ สามร้อยใบเลี้ยงได้หนึ่งลูกครับ
ครับ
ใช่
อืม
นี่คือเทค
ครับ
แต่ว่า พอปลูกเสร็จแล้วเนี่ยอย่าให้ตรงนี้จมครับ
ตรงไหนจม
ตรงนี้อย่าให้จม
อืม
ตรงนี้ฮะอย่าให้จม
ตรงโคนนี่อย่าให้จม
ใช่แล้วผมมีจุลินทรีย์สูตรพิเศษผม
จุลินทรีย์จุลินทรีย์สูตรพิเศษ
ที่ผมทำคน เดียว
<laughs> คุณเอนี่ไม่ใส่รองเท้าเลยนะเกษตรกรเท้าเปล่า
ผมว่าจุลินทรีย์พิเศษผมใส่ได้คนเดียวก็คือ
นะครับเป็นยังไงนะครับให้ดูกล้องเลย
มันเป็นจุลินทรีย์ของรากกล้วยไม้ตระกูลช้างพอดีผมเป็นคนเล่นต้นไม้ตระกูลช้าง
อ๋อ
สกัดออกมาจากรากกล้วยไม้ตระกูลช้างซึ่ง
ครับ
กล้วยไม้เนี่ยจะเก่งเรื่องการย่อยฟอสเฟต
อืม
ปัญหาการปลูกทุเรียนของเราส่วนใหญ่ไม่ใช่เชื้อราแต่ฟอสเฟตเกิน
ครับ อืม
ผมก็จะใช้จุลินทรีย์รากกล้วยไม้ที่ผม ใส่กับแป้งดิบเนี่ยครับโรยโคนไป
ใส่เยอะไหม โรยโคนโรยโคน
เหมือนโรยแป้งเด็กเลย
อ๋อโรยสะดือเด็กนะโรยสะดือเด็ก
รดน้ำ แล้วก็รดน้ำแล้วก็ ผูกคานซะ
ครับ นิดเดียวเองเหรอฮะ
ใช่แค่นั้นนะครับแล้ว
โอ้โห
ผูกคานซะ
นี่ครับ ตอนนี้ทำพิธีปลุกเสกครับ
แล้วก็ผูกคานขึ้นไปขึ้นคานอย่างนี้ เราทำทำอย่างนี้แหละแล้วให้ต้นสร้างขึ้นแค่นั้นเลยครับ
นี่เพิ่มมูลค่าเลย
แค่นี้ก็เสร็จแล้ว
พอใส่กระถางแล้วจากเจ็ดร้อยเป็นเท่าไหร่ครับตอนนี้
ผมก็คงเลี้ยงไว้พวกพี่มาดูกันนะครับว่าสองปีออกลูกจริงไหม โอ้โหผมผมว่าเดี๋ยวคนไม่เชื่อ
อ๋อ อ๋อ
ผมจะท ผมจะทำให้คนทั้งประเทศเชื่อ
ครับ
ใช่ให้คนทั้งคนทั้งประเทศเชื่อว่ามันทำได้
สองปี คือหลังจากปลูกเสร็จใช้ไม้ไผ่ลวกครับเข้ามามาค้ำยันแบบแบบนี้มาทำปลูกไว้
ใช่ ปลูก
เอ่อ
แล้วกิ่งเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปไว้เยอะครับ
ครับ
เราไว้กิ่งแบบพอเพียง
กิ่งแบบพอเพียง
ก็คือไว้กิ่งพอดีพอดี
เอ่อ
เพื่อจะเลี้ยงกิ่งให้ใหญ่ยอดเราไม่เอาไว้
อืม ไม่ยากเลยเนาะ
ปลูกทุเรียนยากครับถ้า
ครับ เออ
ถ้าดินถ้าดินเป็นดินเก่ายากมากครับ
ดินเก่า
ที่เนี่ยที่เนี่ยจะดินเก่าแต่ก็ล้อมต้นใหญ่ๆขายไปหมดแล้วครับ
เอ่
เพราะว่าเรา
อ
เราก็ปลูกแล้วต้นมันชะลูดเราก็ล้อมขายหมด
อืม
ต้นไม่แผ่แต่ถ้าปลูกอย่างเงี้ยต้นแผ่แน่นอนเพราะว่าตรงเนี้ยรดน้ำแล้วมันจะชื้น
ครับ อืม
นี่เราตัดกิ่งเข้าไปอย่างงี้แต่ยอดเนี่ยเอียงเราจะตัดทิ้งเพราะเนี่ยก็สูงเกินร้อยห้าสิบตรงนี้สมมุติร้อยห้าสิบตรงนี้พี่ก็ตัดยอดออกแล้วต้นมันจะแผ่กิ่งเอง
อ่า อ๋อหมายถึงว่าร้อยห้าสิบจากพื้นขึ้นมา
ใช่พอแล้วครับ
ตัดได้เลย
ก็เหลือไว้สักประมาณเจ็ดเจ็ดแปดกิ่งออกข้างแล้วพี่ก็ขุดดินแซะดินออกแล้วก็ทำต่อไปทุกปีทุกปี
แล้วแตกออกข้าง อ่า อืม
อย่างเงี้ยง่าย
พอแล้วขุดดินแท้ทุกปีเนี่ยมันจะมีผลต่อการเจริญเติบโตไหมครับรากเริ่ม
อ่าเราซุกขุดทีละครึ่งพี่
ขุดทีละครึ่ง
ไม่ต้องขุด ไม่ต้องขุดไปหมดเลย
เพื่อมันจะชะงักหรือเปล่า
ชะงักมันชะงักแถบเดียวพี่
อ่า
ชะงักด้านเดียวอ่ะทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูการรดน้ำ
ครับ
กรรมวิธีการรดน้ำก็คือรดให้ชื้นจากตรงนี้นะครับมันก็จะล่อรากออกมาตรงนี้
อืม โอ้นี่สาธิตการรดน้ำ
ล่อรากออกมาข้างๆนี่
ครับอืม
แค่ได้ละ ไม่ต้องรด ไม่ต้องรดครับมันจะดึงรากออกมาเองแล้วเราเลี้ยงกิ่งพวกนี้ให้อ้วนขึ้น นะครับเดี๋ยวพี่มาดูอีกสองปี
อืม สองปี
รับประกันแขวน
คุณเอบอกว่าให้ผมมาดูอีกสองปีครับรับรองว่าแขวนลูกอย่างแน่นอน
ใช่
อย่างน้อยก็หนึ่งลูกนะครับสองปีผมจะมาติดตามผลแต่ถ้าคุณเอบอกว่าไม่มีลูกนี่คอขาด <laughs> พูดเล่นครับพูดแย่กันเคยมาสัมภาษณ์กันแต่เดี๋ยวดูต่อตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ นะครับ
ทุเรียนไว้สองปีเนี่ย
ติดตามมาเลย ครับ
ต้นสองเมตรเนี่ยมันแก่นะฮะ มีร้านไหนใจถึงขายราคานี้ เยอะ เนี่ย โอ้ เนี่ย
เดี๋ยวนะ
ยอดนี้มันพับโดนโดนโดนกิ่งไม้ลวกไปผมก็ตัดเด็ดไม่เอาไว้เนี่ยฮะ ถ้าเราตอนยอดเป็นอย่างเงี้ยทุเรียนกิ่งข้างมันจะอ้วนเร็วแล้วเรามีโอกาสได้กินลูกไว นะครับ
อืม
ลงดินได้เลยครับตั้งไม่เฉย
คุณเอไม่ต้องใช้มีดเหรอครับ
ค่อยลงไป
ไม่ต้องใช้อะไรนี่
มันสิตก
มีดไม่มา
มีดไม่ว่าหาหาแล้วมีดไม่ได้ว่า
นี่แหละครับตัดเลยเลยตรงนี้นะฮะ
ถ้ายอดอย่างเงี้ยตัดทิ้งเลย
ตัดทิ้งครับแล้วกิ่งพวกนี้จะอ้วนขึ้น แล้วเราก็จะได้ลูกเร็ว ใช่พอทุเรียนเนี่ยเกินเมตรครึ่งก็ตัดยอดไปเถอะครับอย่าไปเลี้ยงย อดอย่างนี้ไว้เลย
หมายความว่าในเข่งนะ
ใช่ไม่มีความจำเป็นต้องเลี้ยงแล้วครับเนี่ยเลี้ยงไว้ทำไมครับ ถ้าเราตัดเนี่ยกิ่งพวกนี้จะอ้วนเร็วยิ่งถ้าเราไว้กิ่งน้อยกิ่งพวกนี้อ้วนมันตัดเขา
กางเกงในหักให้
ใช่ครับ ไม่ต้องสูงครับพี่
แม่จะขึ้นมาทำไม
ตอนต้น เดี๋ยวนี้ทุเรียนส่งของไหมเขาก็ทำได้ ที่สงขลาเขาก็ทำอยู่
G
จะให้สูงขนาดนี้แต่กิ่งนี้ไม่อ้วนมันก็ไม่แขวนลูกเนี่ยกิ่งอย่างเงี้ย
G
ถ้าต้นเนี้ยแขวนลูกได้เร็วเลย
โอ้
กิ่งนี้เริ่มใหญ่แล้ว
เริ่มใหญ่แล้ว
เนี่ย
ไอ้คุณคือไม่ตัดยอดเหรอ
เนี่ยแขวนลูก ก็แล้วแต่นะบางทีลูกค้าแล้วแต่อารมณ์ลูกค้า
ไปเก็บ
ลูกค้าเขาก็ชอบต้นสนแบบนี้ต้นละพันแปดเองอันนี้เจ็ดร้อยใช่ครับ
เจ็ดร้อย
แล้วก็จะมีโบราณมาสายโบราณแล้วก็
ทำอะไรบ้างครับเราต้นอะไรบ้าง
อันนี้มีกีบสมุดมีพวกชายน้ำมีอะไรหมดแล้วครับผมอันนี้ก็หมอนนนเหมือนเดิมครับ
G
อันนี้ยังไม่ค่อย
E T E T
สำนึกดียามเช้านะครับเพื่อนๆนะครับ
E T
วันนี้เรามาอยู่กันที่สวน
E T
ดิน
C
ขนมจีนต้องกินคู่กับน้ำยาแต่ถ้าจะให้ดีคุณต้องกินคู่กับของนะ
T E T
วันนี้เอิร์ธสดชื่นจะพาคุณไปดูวิธีการทำเส้นขนมจีนสูตรโบราณไร้สารหากินยากนะที่
E T E T five six
แบบ
T
เดือดปุ๊บเลยอะสุดยอดอะลุงสวัสดีครับ
T
น้ำตาลอะไรอะ
E
เฮ้ยเฮ้ยมาถึงลุงจะชกผมแล้วเหรอน้ำตาลชกลุงผมขอดูวิธีการทำน้ำตาลชกเงี้ยได้ไหม
E E T
ได้
ทำยังไงอะขั้นตอนแรกอะ
ก็ไปไปขึ้นเขา
ลุงต้องไปปีนเขา
ก็ปีนเขา
แล้วขอโทษลุงอายุเท่าไหร่
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดสิบปีนเขาโอ้โหสุดยอดครับเบิร์ดชื่นครับเดี๋ยววันนี้เอิร์ธชื่นจะพาไปดูวิธีการทำน้ำตาลชกนะครับ ไปดูกันเลยว่ามันทำยังไงไปลุงผมจะขึ้นนะลุงลุงปิดไมค์ผมจะเดี๋ยวเดี๋ยวลุงสบายนี่ไปอันนี้คืออุปกรณ์อะไรครับ
ใส่น้ำตาล
อันนี้คือใส่น้ำตาลลูกชกเอาเลยครับลุงเนอวิธีการหาลูกชกคือยากสุดๆคือว่าคุณต้องปีนเขาไปผมไม่แน่ใจว่าเนี่ยคุณจะได้ดูจริงหรือเปล่าต้องนะครับแต่กล้องมันจะได้อะไรหรือเปล่าผมต้องถือเองนะครับ วันนี้เราจะชื่นถ่ายเองนะครับที่คุณเห็นนี่โทรไปกับลุงเสนออายุเจ็ดสิบวิธีการจะเก็บ
T T.